ใจวังโลกหมู่ที่สองเจ้า
ป้าโตเกียรติศักดิ์ใจว่างโลกหัวที่สองอันนี้มามือแต่แต่เลยนะครับ
เจ้าได้รางวัลที่สามนะเจ้า
ได้รับรางวัลที่สามจำนวนห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาทเจ้า
สิ่งกาสมัครลงทะเบียนไปเจ็ดร้อยบาท
การแข่งขันยิงหนังสติ๊กนะครับ
<laughs> ว่าไปเลยเนาะเจ้าเนาะ เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ
ยังอยู่นะเจ้าพ่อกำนันเจ้า
ยังยังอยู่นะครับ
รางวัลที่สอง
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศได้แก่
อันดับหนึ่ง
ผู้อำผู้ช่วยอำนวยราวิชัยหมู่ที่หนึ่งเจ้า
ป้าโต อำนวยราวิชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับ
เจ้าผู้ช่วยหมู่ที่หนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นตัวแทนนะเจ้าตัวแทนมาหับรางวัลแทนผู้ช่วยอำนวยราวิชัยเจ้า
ทราบว่าขืน
ขอเสียงปรบมือเจ้า
เออ
และ ลุ่นนะเจ้ารางวัลที่หนึ่งอีปินไพ่จ้าหมู่ในจ้ามือซาแมนแต่ เนาะมือซาแมนแต่เจ้า รางวัลชนะเลิศ เจ้าชื่อว่าสุริยนต์ใจกล้าหมู่ที่สองเจ้า
อันนี้เพิ่นมีหมอออกก็นะครับ ผ่านหมอออกก็เรียบร้อยนะครับ
มอก็ อันนี้โตแต่โตโตแทน
โตแต่เลยนะครับ
โตแต่แหละเจ้า
มาฝึกแต่ว่าแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยมาฝึกแต่ว่าแล้วนี่หมายมันคนหนึ่งแล้ว ว่าได้รางวัลนะครับ
เจ้ารางวัลชนะเลิศนะเจ้าแข่งขันยิ่งกรุงนะเจ้าตึงสามทัน
เออถ่ายรูปกันเลยนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับสุดยอดนะครับยิ่งกุ้งเม่น
เจ้า
นะ
เจ้าขอบคุณพ่อกำนันนพดลคิมเพชรแต่เจ้ากำนันตำบลเจียงบาน
ครับ บานในที่ร้อนไฟแตกบานในที่ลังเป็นสาวงามจากบานทงมองโมที่สอง
บ้านตรงมองเจ้าบูที่ซอง
ครับ
นางสาววัชรี
ท่านที่สองนะครับเจอเลยนะครับ
วัชรีคำพีรนันท์น้องพักเจ้า
ท่านที่สองเป็นสาวงาม
ตันที่